สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องอัด AUTO DRIVE Thailand นะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับสาธิตวิธีการนะครับเปลี่ยนไส้กรองแอร์รถยนต์นะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปซื้อไส้กรองแอร์สำหรับรถยนต์ MAZDA CX-5 นะครับมาทำการเปลี่ยนด้วยตนเองนะครับ ก็วิธีการเปลี่ยนง่ายๆนะครับ รถยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยตัวไส้กรองแอร์นะครับจะอยู่ตรงบริเวณ ด้านใต้กล่องเก็บของคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเนาะนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะเอาไส้กรองเดิมออกมานะครับ ก็คือเราจะทำการ เปิด กล่องเก็บของด้านหน้านะครับสำหรับรุ่น MAZDA CX-5 นะครับจะมีตัวหน่วงนะครับ เราก็ต้องดึงตัวหน่วงออกก่อนนะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ดึงออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการนะครับ ถอดชิ้นนี้ออกมานะครับ เราจะถอดชิ้นส่วนนี้ออกมานะครับ โดยทำการ ดันสองข้างนะครับ เข้าหากันแบบนี้นะครับ มันก็จะสามารถหลุดออกมาได้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับ จากที่นะครับเราสามารถถอดออก กล่องออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับแล้วก็ส่องดูนะครับ จะเห็นว่าจะมีตัวไส้กรองแอร์นะครับ อยู่บริเวณตรงนี้ ด้านในตรงนี้จะเป็นพัดลมนะครับ ในการดูดอากาศทำความเย็นของรถยนต์นะครับ เราก็ทำการดึงสลักตัวนี้ออกมานะครับ ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับ บางรุ่นอาจจะเป็นฝาปิดนะครับ บางรุ่นจะเป็นฝาปิด ก่อนดึงสังเกตนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นกรองแอร์มาสด้าจะมีลูกศรชี้บอกนะครับ ว่าทิศทางลมนะครับ วิ่งมาจากไหนนะครับ ก็คือวิ่งจากบนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับ ก็นี่ครับคือไส้กรอง ติดรถนะครับ ก็ผมก็จะทำการเอาไส้กรองใหม่นะครับ ก็คือชิ้นนี้ นะครับ เข้าไปนะครับ วิธีการนะครับก็คือเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะมีตัวป้องกันการประกอบผิดนะครับ ว่าบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะ เราต้องใส่แบบนี้สีเหลืองขึ้นไหมหรือว่าด้านนี้นะครับ ก็คือไกด์บอกตรงนี้นะครับ นะถ้าใส่ผิดมันจะใส่ไม่ได้นะครับ ก็เอากลับเข้าไปเลยครับผม นี่ครับง่ายๆเลยครับ ก็คุณผู้หญิงสามารถทำเองได้ด้วยตนเองนะครับ ไม่ต้องไปเสียค่าช่างเลยนะครับ ของแบบนี้ ก็ดันเข้าไปให้สุดนะครับ สุดแล้วนะครับ เห็นไหมถ้าสมมุติว่าเราใส่ผิดก็คือชิ้นนี้จะใส่ไม่ได้ถ้าเราใส่กลับด้านนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่กล่องเก็บของคืนนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่กล่องเก็บของคืนนะครับ ก็คือกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ เอาล็อกด้านล่างลงก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็บิดสองข้างเข้ามานะครับดันขึ้นนะครับ ล็อกเรียบร้อย นะครับ ถ้ารุ่นที่มีตัวหน่วงก็ใส่ตัวหน่วงกลับคืนนะครับ ตัวหน่วงใส่กลับคืนเนาะ แล้วก็ดึงมานิดนึงนะครับ แล้วก็เอาเกี่ยวเข้าไปที่สลักเหมือนเดิม ปึ๊บเหมือนเดิมนะครับ ตัวหน่วงก็คือทำหน้าที่แบบนี้ครับ เห็นไหมมันจะค่อยๆลงมาเนาะ จะค่อยๆลงมานะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับ นี่ครับดูสภาพกรองเก่านะครับ ก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่รับอากาศที่มีฝุ่นมีอะไรเข้ามานะครับแล้วลองดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะดูขาวกว่าดูสะอาดกว่านะครับ นะ อายุการใช้งานของตัวกรองนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 กิโล ถึง หรือว่า 6 เดือนนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ กล่องก็จะมี บอกแบบนี้ชัดเจนนะครับ ฮะ ก็เป็นทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยู่ในเส้นทางที่ ใช้งานแบบมีฝุ่นเยอะอะไรเงี้ยครับเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนได้เร็วขึ้นนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ในการเปลี่ยนกรองแอร์รถยนต์นะครับ ที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตนเองนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ